โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ไออ้วนซีนะครับทุกคนกลับกันมาอีกครั้งนะครับใน WarZ เซิร์ฟไออ้วนซีก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับหรือเพิ่งเคยเห็นก็บอกเลยว่าไออ้วนซีเซิร์ฟนี้เป็นไออ้วนซีแท้ๆนะครับแท้ที่หมายถึงว่าเปิดโดยป๋าตังนะครับพี่ตังเอ็กโฮสก็คือคนที่เคยเปิดไออ้วนซีคนแรกนะครับทุกคนก็อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นของแท้ที่ไม่ใช่ของก๊อปนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งตามชื่อคลิปนะครับคลิปนี้ผมจะมา spoil ของฟาร์มใหม่ซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีโคตรเด็ดและรวมถึงของทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำเป็นของสายเติมนะครับทุกคนว่ามันคืออะไรก็ไม่รอช้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในเซิร์ฟเพราะว่าการจะรีวิวเนี่ยต้องเข้าไปในเซิร์ฟด้วยทุกคนโอเคก็อย่างแรกนะครับนี่เลยของฟาร์มใหม่นะครับที่เพิ่งจะมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยครับทุกคนนี่กล่อง Demon Box อัตรา drop เท่ากับ Squid Game ก็คือตอนนี้กล่องฟาร์มใหม่หรือกล่อง Demon Box เนี่ยได้มาแทนกล่อง Squid Game แล้วนะครับและเห็นหรือเปล่าว่าของในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอ้โหไม่ว่าจะมือผีจะพงจะพันจะตัวละคร 2,000 จะ VSS บาว EL หัว 94 เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งกล่องนี้คือของดีมากผมจะมาเปิดให้ดู100กล่องนะครับว่าจะได้อะไรรวมถึงถ้าเปิดเสร็จแล้วเวลาเหลือเนี่ยผมจะพาไปดูแล้วกันว่าตอนนี้คนเขาฟาร์มกันเดือดแค่ไหนเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปดูมาคนฟาร์มเซิร์ฟเต็มเลยนะครับเซิร์ฟฟาร์มคือเต็มแน่นนะครับทุกคนว่าเซิร์ฟเนี้ยของมีราคาก็ไออ้วนซีรอบหลังเนี่ยบอกเลยว่าไม่มี roleplay นะครับเผื่อใครไม่รู้ก็คือเป็นเหมือนไออ้วนซียุคเก่ายุคแรกที่เปิดมาที่แบบว่าไม่มีแสน roleplay นะครับมีแต่แสนเกียร์ให้กูทำคลิป <laughs> ก็นะครับก็วันนี้คืออย่างแรกนะฮะเมื่อกี้คือพูดไปแล้วอย่างที่2นะครับก่อนจะเปิดกล่องก็ต้องขอรีวิวก่อนนั่นก็คือนี่เลยครับ ปักธงพ่อค้า ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างทุกคนนี่เลยครับยศ 1,000 ไอ้ 10,000 บาทขอไป 1,000 10,000 บาทยศพ่อค้านะครับความสามารถรีเลือด 3% แล้วก็ดูดไวนะครับแล้วก็ 10% ส่วนลดนะครับในการเติมครั้งถัดไปและถัดมาอันนี้คือทีเด็ดก็คือ 15,000 เห็นไหมครับว่ามันได้มีดปักธงพ่อค้าด้วยนะครับที่ผมถืออยู่ซึ่งได้ยศเหมือนพ่อค้า10,000 บาททุกอย่างเลยครับแล้วก็ส่วนลดโปรโมชั่นจะเพิ่มเป็น 15% ที่สำคัญคือปักธงเนี้ยไม่ใช่แค่ว่าถือยินโกโก้นะครับมีความสามารถและมีความแรงด้วยนะครับทุกคนคือมันแรง 555 นะครับอันนี้ไม่ได้ขำไม่ตลกนะครับ damage ตอง 5 นะครับทุกคนแล้วก็เห็นไหมครับ เห็นไหมกด G ปักธงเพิ่มเลือดในระยะ 7 เมตรจำนวน 20 หน่วย 20 หน่วยนี่ไม่ใช่น้อยนะทุกคนเยอะมากพอเลือดเรา 100% ใช่ไหมฮิวมา 20 มีผลต่อ fight สุดๆที่สำคัญคือไม่ใช่ฮิวแค่เราคนเดียวนะครับฮิวคนในตี้เราด้วยนะครับรวมถึงคนใน clan ก็คือขอให้เป็นคนในตี้ก็ฮิวหมดต่อให้มันอยู่ใน clan หรือว่าถ้าอยู่ใน clan แต่ไม่อยู่ในตี้ก็ได้ฮิวเหมือนกันคือบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรดีโคตร easy peasy แต่ไม่ easy วิธีได้ยากหน่อยนึงคนก็นี่ฮะ นี่คือท่ากดตีก็คือความเร็วประมาณนี้ damage ก็คือ555โอ้โห เด็ดดวงจริงๆนะครับนี่คือความแรงแล้วก็ท่าปักธงปุ๊บ ปังก็คือปักธงถามว่ากดเดินไปปักธงไปได้ไหมคนน่าจะถามกันก็เดี๋ยวลองก่อนนะ เดินไปกดไปน่าจะไม่ได้นะครับแต่ต้องอยู่กับที่ปักปึ๊บก็คือจังหวะยืนแบบ fight อะนะครับพัก fight ก็รู้สึกว่า delay 3วิแต่จริงๆคือมันกดได้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมกดได้เรื่อยๆอ๋อเนี่ย delay แล้วอ๋อ delay แล้วจะบอกว่าก่อนที่ผมจะทำคลิปอะผมทำไปก่อนเซิร์ฟจะรีรอบนึงมันกดต่อเนื่องได้เลยตอนนี้คือเขาแก้แล้วมั้งหรือยังไงดูดิมี cooldown 3วินะครับเห็นไหม โอเคมี cooldown แล้วเพราะตอนแรกที่ผมทำอ่ะมันกดได้ไม่จำกัดผมก็คิดว่าโอเคมันกดได้ไม่จำกัดแต่คงจะเพิ่มเลือดให้แค่ทุกๆ3วิสรุปก็คือถ้ากดติดปุ๊บคือเพิ่มเลือดเลยแสดงว่าตอนแรกที่ก่อนที่จะปิดเนี่ยมันยัง bug อยู่ที่กดไม่จำกัดตอนนี้คือปรับนะครับ cooldown ก็คือ3วินะครับทุกคนประมาณนี้นะครับโอเคก็นี่แหละคือปักธงนะครับปักธงใช้ <laughs> ก็เดี๋ยวปักเสร็จเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเปิดกล่องเลยแล้วกันแล้วก็พาไปดูในเซิร์ฟฟาร์มนะครับว่าคนเข้าฟาร์มกันเดือดแค่ไหนนะครับปักธงนี่คือบอกเลยว่า คือเท่นะครับปักธงนะครับปึ๊บ เนี่ย คือเท่อะทาราเล่ทาราล่าโอ้โหคือบอกเลยว่าของดีทีเด็ดนะครับ 15,000หวานเจี๊ยบถ้าไม่ใช้ก็ไปขายได้ทุกคนนี่ฮะปักธงคือบอกเลยว่าเป็นธงพ่อค้านะครับคือแบบ 15,000ทุกคน 15,000เงินจริงๆนะบาทเลยบาทเลยทุกคนโอ้โหทุกคนป่ะทุกคนขออนุญาตไปเซิร์ฟฟาร์มดีกว่านะครับไปเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มเปิดกล่องฟาร์มดีกว่าแล้วจะพาไปดูเซิร์ฟฟาร์มนะครับแล้วก็แอบจะไปเสกบอสให้น้องๆเขาหน่อยแล้วกันนะครับนิดๆหน่อยๆมา ขอเปิดกล่องก่อนครับกล่องก็นี่เลยทุกคนมี100กล่องผมจะมาลองสุ่มให้ดูอาจจะสุ่มไม่ถึง100กล่องหรอกแต่จะดูให้ครับว่ามันจะ ออกง่ายออกยากแค่ไหนนะครับของลงของ rare เห็นไหมว่ามี94สูงสุดที่ผมใส่อยู่แล้วก็ตัว 2,000 ถือว่าเป็นเกรดสูงสุดเลยก็คือที่เด็ด แต่ก็อันนี้อ๋อไม่ใช่เวสบาวนี่ว่าเป็นเวสส้มผมก็ว่ามันมีเวสบาวด้วยเหรอวะอ๋อเวสส้มซึ่งความสามารถผมยังไม่รู้นะว่าเวสส้มเนี่ยมันแรงเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่าน่าจะ ตึง ไปครับทุกคน ซึ่งผมเห็นมันผ่านนะครับมีคนโพสต์ขายกล่องกันแล้วล่าสุดนะครับก็เหมือนเห็นคนขายแล้วนะครับทุกคนรับระเบิดบอสโอ้โหดิระเบิดบอสรับกันเพียบนะครับขายระเบิดบอส2มี 1,000 โอ้โหราคาขึ้นนะครับซื้อเยอะเลย 1.5 ซื้อน้อย rate 2ก็คือ 1,000 ลูกแม่งก็ 2,000 แล้วอะเห็นไหมคือเติมไประเบิดบอสไม่ใช้เอาไปขายก็ได้นะครับลำๆรวยๆคุ้มๆนะครับนี่เห็นไหมขายกล่องกันเพียบขายกล่อง100โอ้โห แพงยังอะ ว้าเหี้ยกล่อง100เลยเหรอ ยัดแม่ต้นน้ำนะครับใครมาตอนนี้คือร่ำรวยนะครับทุกคนมาขออนุญาตเร่งเครื่องเปิดนะฮะแต่คือผมมัน cooldown ว่ะเปิดได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ เดว มีแต่กระเดวกระเดวชิปกระเดวเป็นสองพี่น้องอ่ะขายของอยู่ในคลองอ่ะแม่งเอ๋ยไปต่อ อ่ะมาแล้วครับทุกคน Agent Bag นะครับทุกคนกระเป๋า Agent นะครับอยู่ในเกรดสีชมพูมีจำกัดในเซิร์ฟทั้งหมดไม่จำกัดนี่หว่า หรือไม่ได้ของรีบเอ้า เดี๋ยวหาว่าจัดฉากปรับเพิ่ม rate หรือเปล่าก็ไม่น่ามีปรับเพิ่ม rate นะครับเพราะว่ากล่องเพิ่งมาใหม่ๆตอนนี้คือดวงล้วนๆนะครับทุกคนเดี๋ยวหาว่ายูบางกะ rate ชื่อตัวละครไม่จำกัดผมไม่ดีใจละแต่ก็ถือว่าดีได้ของแดงโชว์ละแต่คือผมอยากได้ของที่แบบว่ามันเป็น limited อะที่มันมีจำกัดในเซิร์ฟอะขอได้ไหมคลิปนี้100กล่องนะอะ มาหน่อย แต่ที่บอกว่าเดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูคนในเซิร์ฟฟาร์มนะว่าตอนนี้คือฟาร์มกันเดือดจริงมาหนึ่งตัวสีแดง มาบ่อยแต่ไม่ใช่ของ limited แต่ตัวละครมัน ตัวนี้ก็ไม่จำกัดถือว่าคุ้มเลยทุกคนไอ้คือของได้ของแดงคือถือว่าคุ้มหมดเลยทุกคนเอาไปขายก็ได้นะครับก็ไปเปิดตัวละครที่พร้อมขายทุกคนตัวพ่อค้านะแนะนำเพราะว่าจะได้เห็นขายสะดวก แต่ยังไม่ได้ของ limited เลยว่ะทุกคนพวกของ limited น่าจะเป็นเซตปะส่วนตัวละครก็ limited แค่ตัวนี้ที่เหลือแบบได้เรื่อยๆไม่จำกัดนะครับ ตอนที่ผมเปิดเนี่ยผมไม่ได้นับเลยนะครับว่าเปิดไปกี่กล่องแล้วอุ้ย เลเวล9จำกัด12ชิ้นและชิ้นแรกคือไอยูครับผมลองดูของอื่นดีว่ามีใครเปิดได้หรือเปล่านะครับตอนนี้คือ กล่องเพิ่งปล่อยฟ้าเมื่อกี้ <laughs> ก็ยังไม่น่ามีใครมีนะครับทุกคน อ๋อ วันนี้ โอ้โหแต่คือกล่องมันขายกล่องละ100หรือกล่องละ50อะเพราะเมื่อกี้มันโพสต์2กล่องมันขาย100อะใช่ไหมแต่ไม่เขียน100ไม่รู้ว่ากล่องละ100หรือกล่องละ50นะครับ ใครอะคาร์บอนอาร์เมอร์โอ้โหอายุเปิดได้โชว์ขออนุญาตตึงเลยประกาศโชว์ในเซิร์ฟด้วยนะครับก็คือของ limited ในกล่องอ๋อเดี๋ยวนี้อ้วนซีคือถ้าของ limited ในกล่องเปิดปุ๊บเนี่ยได้ปุ๊บนี่มันขึ้นโชว์ในเซิร์ฟเลยว่าสั้นก็เท่อะไรท่อหล่อเท่ครับน้องๆ เป็นที่อะไรอยู่เหมือนคนอื่นเลยกูเนี่ยสัตว์ ส่วนกระเป๋านี่บวกเท่าไหร่ ถึง3อุ้ย 3.5 HP 5 defense อุ้ยกระเป๋านี้ดีกว่าผมอีกของผมกระเป๋าเนี้ยมันบวก3กับ3เมื่อกี้ 3.5 นะครับ ตึงนะ
รอครับ20บอเอ้ย20ธนาคารหารับของ มีอะไรพ่อค้ามีอะไรขาย
เดี๋ยวขายได้ที่องแกล้งแม่ง
หาไหน คืออะไรอ่ะพ่อค้าผมมี20ธนาคารอ่ะมันคืออะไรอ่ะกล่องอะไร
ไอ้ที่อยากเห็นแกล้งที่แกล้งวันคนงงว่าเอามาจากไหน
อ๋อใช่
ถ้าคนรู้จะงงมาจากไหน คนรู้จะงงหามาจากไหน
กล่องเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่ ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงคนเลยวะ ไม่ได้ยิน
<laughs> ผมแกล้งเปิดไมค์ไม่ดีแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์
กล่องเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อผมเสกมาผมไม่ได้ขายครับโทษทีครับ
เอา ตบแม่ง
โทษครับพี่ ผมให้พี่เอาไหมผมให้พี่เอาไหม
เดี๋ยว
พี่ถ่ายรูปจู่ลงกลุ่มผมให้เลย10กล่อง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปจู่พี่ลงกลุ่มมาผมให้เลย10กล่อง
เออ
คุ้มนะพี่
พี่บ้าไปเลย
10กล่องเอาพี่โชว์ตูดถ้าพี่โชว์ตูดผมให้5กล่องอะ
ไม่เอา
หันตูดก็ได้อะ
โอ้พี่บ้าไปเนี่ยพี่
ถ้าพี่เต้นผมให้3กล่องอะ
โอ้ไม่เอาพี่
ของ
อะไรเนี่ย
ผมให้ของฟรีพี่ไม่เอาอะ
อันนี้ พี่เป็นพ่อค้าหรือเป็นแอดมินเนี่ยผมจะมาซื้อของไปเล่นเนี่ย
ผมแอบใช้โปรเสกมาผมใช้โปรเสกมา พี่เอาเซตอะไรพี่เอาเซตอะไรผมมีให้ทุกพี่อะพี่เอาเซตอะไรผมขายหมดอะ
ผมมี20ธนาคารอ่ะผมอยากได้ของใช่ผมอยากได้ของไปเล่นอ่ะ
20 ธนาคาร ผมดูแบบราคา20ใช่ไหม
ได้ครับ
อันนี้ผมแจกแล้วถือว่ามันคุยถูกใจดี
จะเอาของไปเล่นไปฟาร์มเนี่ยไปดักฟาร์มคนเนี่ย
อ้าวแล้วบอกจะไปฟาร์มคุณจะไปดักฟาร์มเขาเนี่ย
เห็นเขาบอกมีกล่องใหม่มา
แล้วบอกคุณจะฟาร์มคุณไปดักฟาร์มเขาเหรอ
ใช่ครับ
ทางนี้เหลี่ยมนี่
ถูกต้อง
ก็ไปทำอะไรห้องฟาร์มกัน
เติมกล่องได้กี่กล่องวะ
มันกล่องใหม่มาไงแล้วมันก็น่าจะมีพวกเวทแดงเวทอะไรไปเล่นอยู่
ก็เมื่อกี้ไงกล่องใหม่เมื่อกี้ที่ผมให้คุณดูกล่องใหม่
มาแล้วเหรอ
อ่ะใช่เหรอ
เออ
มันมีฟาร์มไหม
มีฟาร์ม drop เนี่ยอันนี้ผมให้คุณไปตั้งตัวนะอะ
เฮ้ยอันนี้ให้ผมเหรอ
เออไม่เอาไหม
เอาครับ
เออเปิดได้อะไร
ขอบคุณครับ
ลองเปิดได้อะไร
เดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึงนะ
เออ
ไอเสียงคุ้นๆเหรอพี่
แป๊บนึง
ครับ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไรเฮ้ยไร้
โอ มันเลยอ่ะ
โอ้แล้วจะเฮ้ยทำไมอ่ะ
ฟังดิ
มันได้กระเป๋าอ่ะหรือเปล่าได้กระเป๋าสีขาวๆ
สักกล่องหนึ่งป่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันคือปืนอะไรเนี่ย
อุ้ยของดีดิของดีดิ
ใช่เหรอ
เออของหน้าโปรอ่ะ
เฮ้ย
ไปสักคนเนื้อที่ขึ้นในเซิร์ฟผมให้นะใครมา
เอ้ย
trade ใครกล้า trade กูกล้าให้มาพี่ตังนิดนึงแล้วกัน
เสียงแม่งกูจำชื่อได้ละใครวะ
แม่งเฮ้ยขวาดีเอลมาละแอคหนึ่ง
เฮ้ย
มึงเฮ้ยอะไรไหลเฮ้ยน่ะมึงได้อะไรมึงเฮ้ยเนี่ย
ดูพี่ดูผม
นี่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 
เฮ้ย เฮีย
เอ้ย อ้าวทำไมมันใส่ให้เองอ่ะอ๋อได้หัว
เฮีย
ฟังจากเสียงมันต้องรู้เลย
เฮ้ยมันของฮะมันสไน500นะเว้ยเปิดได้หรอ
ใช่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 
เอาดีนะ
ผมเก็บไว้เลย
เฮ้ยมึงดวงดีนี่
กูได้คืออะไรพี่อันนี้คืออะไรวะเพื่อน
สไนอุ้ยเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย50 หรอ
อ๋อนะ ของกี
ของ
แต่สไนไม่แก้ของดี
อันนี้คืออะไรพี่
ของดีก็เก็บ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กระเป๋าอะ
แป๊บนึงนะ
โอ้ยแย่กระเป๋า
โอ้ยกระเป๋าห้า
โอ้อันนี้มัน
เฮ้ยสไน
damage เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย
เองก็ดูดีแล้วเป็นเท่าไหร่อ่ะ500อ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อยู่หลังเนี่ย
เอา555
โอ้ยขำตลกเลยแป๊บนึงครับจอแป๊บ
เอาตลกแล้วดูดิไปทางตลกแล้ว
ไม่ใช่มัน555 ไง
มาลอง test damage ไหมมาลอง
พี่ เปิดดิพี่
test damage ไหม
ไม่เอา
อุ้ยออกรัวพอแล้วบ้างยิว50กล่องพอคนดูผมว่าเปิดเยอะเดี๋ยวพี่ตังต้องไป reset นะว่าให้ผมได้ limit มาเนี่ยทุกคนเพราะกูไปแย่ง limit เขามาเนี่ยดูดิโอ้โหดวงดีเกินซาสึเกะ ตัวละครเพียบเลยกูออกมาเนี่ย สัก50กล่องพอแล้วกันเดี๋ยวจะร่ำร้องกันใหญ่ว่าเฮ้ยใครเปิดได้นะ
มี 21ธนาคารหารับของครับ
มีไปละรวยละที่นี่รวยละมีไปละพอ
อะไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปหาแจกคนในเซิร์ฟฟาร์มดีกว่าครับโอเค
ฮัลโหลครับมีใครขายไหมครับ
เก็บแล้วก็เอากล่องนี้ผมว่ากล่องนี้ไว้แจกคนในเซิร์ฟดีกว่า
ฮัลโหลครับ
ถ้าใครถูกใจผมเป็นแบบว่าขยันฟาร์มผมจะให้นะแบบว่าแบบ
ใครขายของไหมครับ ครับ
ดูเป็นขายขยันฟาร์มผมจะให้นะ แม่ง ผมจะลองอยากลอง
อ้าว
damage อะ
หายตัวไปไหนแล้ว
เฮ้ยลองใส่เซตอะไรก็ได้มาเซตหนึ่งดิไอ้หนุ่ม
เสร็จแล้วก็ได้เซตหนึ่งใช่ไหม
จริงมากใน YouTube อ่ะ
ใส่มาหน่อยใส่มาเซตหนึ่ง
เซตหนึ่งเซตอะไรก็ได้ใส่แล้วใส่แล้วหัวตัว
ใส่ยัง หัวตัว
เขาบินไปไหนวะ
เอ้า เซตฟรีเนี่ย ไม่ใส่เซ็ตฟรี หมดแล้วเนี่ย ไม่ลอง damage เลยใส่อย่างนี้ไม่ลอง damage เลย
เดี๋ยวพี่ลองปักธงนี่
ในครั้งผมมันมีแต่หัว85มันไม่มีตัวผมเลยใส่เซตซี่ไป
เจ๊พี่
ไม่ของพี่น้องของพี่ของฟรีน้อง
เฮ้ยแต่แรงแรงนะ
แต่เพราะ
ไม่อะ
มันมีพ่อค้าในกลุ่มได้เต็มเลยนะขโมยของลงไปละแม่ง
กระตุกเหรอวะเฟรมวิ่งอยู่300-400เนี่ย
โอ้โหอันนี้ขิงหรือเปล่า
ไม่ขิง
อันนี้อวดนะอันนี้อวดความแรงนะ
โอ้วิ่งอยู่500เองเพื่อน
ไปแจกบอสเซอร์ฟาร์มด้วยอ่ะปะ
ฮะ
<laughs> ฮะเลย ก็จะบอกว่ายูไม่ได้ขิงไม่แดกนะครับเพราะของ support กูขิงไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้ ID นี้ก็จะลบทิ้งนะฮะเอ้ยไม่ใช่ลบทิ้ง ID dev นี่หว่าก็เดี๋ยวของไม่รู้อะพี่ตังเขาจะ reset มั่งโควต้าเดี๋ยวพาไปดูเซิร์ฟฟาร์มมึงดู เต็มไม่เต็ม เลียวไม่เลียวเชื่อผมยังว่ามันเซิร์ฟเต็มนะครับที่ฟาร์มโคตรเดือดคนเต็มอะฟาร์มจนคนเต็มอะพี่น้อง พี่น้องครับ เป็นที่อะไรกูเนี่ยเป็นที่อะไรอุ้ยเบาดูบาวดิบาว damage 600ว้า เวียดบาว600อ่ะเป็นไรพี่คนดูแบบพี่เป็นที่อะไรพี่ เฮียมัน600นะเว้ย คือถ้าจะไม่ผิดเวียดแดงมัน750ป่ะบาวนี่มัน600ไอ้บาว700ป่ะใช่ไหมถ้าไม่ผิดผมจะไม่ผิดแต่แดงมัน750ถ้าจะไม่ผิดนะ หรือ800วะนั่นแหละอยู่ที่700 750 800นี่แหละเฮ้ยนี่มันแรงมากๆเลยนะครับโอ้โห ตื่นเต้นเฮียอะไรไม่รู้แต่คือมัน เห็นเป็นสีส้มก็คิดว่าแบบโอ้ยบาวตัวก๊อปเกรดเอคิด damage แม่งรุนแรง รุนแรงมากวันนี้ที่เท่าไหร่วันนี้วันที่27 27 1 2 3 4 5 6 7เซิร์ฟนี้ละกันนะครับก็สุ่มแจกบอสสักเซิร์ฟหนึ่งละกัน ก็จะแจกคนละนิดคนละหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้คือ ทีเด็ดทีเด็ดมากนะครับทีเด็ด สุดๆเลยครับพี่นะครับทุกคนโอ้โหคือบอกเลยว่า แม่งกูเปิดมาคือคลิปนี้ถือว่าดวงจริงๆถ้าผมเปิด100กล่องเนี่ยเผลอของทองออกเต็ม limit ทำไงอ่ะเดี๋ยวคนถามว่าผมพี่ยูดวงดีจังเลยครับเนี่ยแบบแบ่งดวงบ้าง ไม่เอาให้ผู้จะหาว่าคุยนะเว้ยเกม CSGO ผมไปเล่นมาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคลิปก่อนเผื่อใครไม่เคยเห็นนี่ ไปหาดูคลิปใหม่ผมนะคลิปเมื่อวานนี่กูเปิดกล่องฟรี0 บาทกูได้มีด 3,700 อ่ะว่าช่วงนี้ดวงผมมาจริงในคลิปนี้ใครไม่ดูเรามาดูช่องหลักผมนะ
คนดูครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยมีด 2,700 เนี่ย116 ดอลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผู้จะหาว่าคุยดูผมมาจริงไม่ใช่แค่ WarZ เกมอื่นพี่ก็มีดวงเหมือนกันน้อง เดี๋ยวขอไล่ผมจะแจกทุกคนในเซิร์ฟนี้นะครับเพราะว่าถ้าจะหมดเซิร์ฟก็หมดเวลาพอดีนะครับปึ๊บ เอาบอสเปล่า
เอาผมบอกอยู่ดิพี่อีกคนนึงอยู่ไหนอะ
เอาเหรอเอามันบอกอยู่ไปละผมไปละ
ได้พี่ได้ไปเลยไปไหนไป
อ้าว อยากตายเหรออยากตายเหรอ
อย่า ไม่พี่ผมไม่อยากตายครับ อุ้ย
อุ้ย มันก็อุ้ยอะไรอะ
อุ้ย พี่เดียวพี่ไฟปะเนี่ย เอ้ย อีกคนนึงอยู่ไหนพี่ดูให้ผมหน่อยดิ
ไม่ดูไม่ได้เดี๋ยวข่าวว่าโกงมายิงบอสให้ยิงบอสให้
ไม่ยิงบอลนะ อุ้ยทำไมคนเยอะจังอ่ะน่ากลัว
ต่อฟาร์มมันอยู่น้องของใหม่อ่ะใครไม่ฟาร์มอ่ะ ไม่ใช่แม็กโก
ผมกล่องยิงพี่อะไรเงี้ยยิงหน่อยดิ
ช่วยฟันดิช่วยฟันดิ
ไปพี่
ตีมาดิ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 ตีมาตีมาตีมา
ผมจะตาย
ตีมาตีมา
เอ้ยกูตีด้วยดิตีด้วยดิ
ตีมานะ
ตีมึงก็ตัดตีกันดิเอ้ยไอ้น้องเดี๋ยว
ไอ้พี่อย่ายิงกูนะไอเดอะก็อด
ไอ้เดอะโกดไอ้เดอะโกดมึงอย่าเพิ่งปั๊มยานะกูจะลองปักธงให้มึงมึงตีกูมาก่อน
ได้ ครับพี่
อย่าปั๊มยาอย่าปั๊มยาอย่าปั๊มยา
ไม่ปั๊มพี่ไม่ปั๊ม
เร็วๆตีมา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 จะปักธงตีมาเร็ว
เอ้ย
อย่าปั๊มยาอย่าปั๊มยาอย่าปั๊มยาบอกว่าอย่าปั๊มจะปักธงให้
ใครจะตีอะอะไรตีด้วยครับ
อย่าปั๊มยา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 
ได้ครับ
นะขึ้นมา20
อุ้ย
มันฮิวมันฮิวมันฮิวได้มันฮิวได้ปักธงมันฮิวได้
เลือด เอ้ย
อันนี้คือว่าค่าทดลองงานเอาไปค่าลองงาน
อุ้ย ขอบคุณครับพี่
จากบอสได้พวกเองตีกันทั้งเมืองดิเดี๋ยวแบ่งบอสให้เอาไหมนี่
เฮ้ยขอบ้างดิขอบ้าง
ได้ครับได้ครับ
มาดิก็รวม
ดิ
ตีหมดแล้วพี่ตีหมดแล้วครับ
ตีกันดิสามัคคีกันนะแบ่งกันยิงนะผมให้รอบเดียวนะ
ได้ครับ
ไอ้คนนึงไหนไอ้คนนึงอะไอ้คนนึงเขาเข้าตีด้วยอะ
ฮัลโหลนายมานี่ดิเดินมาดิ
หมดเมืองยังหมดเมืองยัง
ให้กล่อง
เฮ้ยมันได้ lightsaber ว่ะเฮีย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เอ้ยแล้วพี่เปิดกล่องเล่นทำไมอ่ะ
ไม่ได้เปิดอันนี้ของดูโหน้องดูชื่อดิน้องคนละคน
เอาเหรอ
เฮ้ยพี่ชัย
โอ้
คนเดียวกัน
ใส่ลายใส่ลายจัดอะใส่ลายจัดอะ
เกอร์ว่ะ
ผมจำได้คนเดียวกัน
มันมีคนฟาร์ม เปิดไปแล้ว
ถ้ามี
ดูดิไหมน่ะ
ขอบ้างดิไม่ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
มาเดี๋ยวผมเสกบอสนะคุณพร้อมไหมคุณพร้อมไหม
พร้อมแล้วจ้า
นะครับ let's go
3 คนก็สัก
ลุยเลย
30แล้วกัน
มันยิงกูแย่เลยก่อนไอ้แย่เวน
ผมได้ตัว ได้เอาขอโทษ
30ตัวนะคนละ10แบ่งๆกันนะหรือไม่พอใจก็ตีออกตีเลย
พอใจครับพอใจพอใจนะเพื่อนไม่พอใจผมจะยิง
ไปละกูไปหาคนอื่นต่อนะครับทุกคนผมบอกแล้วผมจะแจกทางเซิร์ฟนะครับก็เดี๋ยวดูคนที่ วันนี้
แบบไหนนี่ไม่ฆ่าผมใช่ไหม
<laughs> มาแจกแล้วไม่พูดสักคำนะครับมาแล้วก็งงๆปล่อยให้เคว้งนะครับไปคนอื่นต่อนะครับ ผมสุ่มมาแล้วนะทุกคนเซิร์ฟนี้ก็ต้องเซิร์ฟนี้ มีแกงมาตกใจเล่น มันไม่ตกใจกูเลยเหรอวะ ไม่แกฟันกูได้เฮีย ให้คนละ10ตัวทุกคนเพราะว่าแจกกินไม่ได้ครับของมากำลังราคาแรงแต่มันก็ไม่ drop ง่ายนะทุกคนไม่ใช่ว่า10ตัว drop 5 6ตัวเงี้ยไม่ใช่นะอยู่ที่ดวง ไอ้เหี้ยไปไม่ฟันละว่าจะช่วยฟันซะหน่อยแม่ง ฮีมาเยอะเหลือเกิน เอ้าโอ้ยก็งานง่ายดีคนออกจากเซิร์ฟไปหมดนะครับ งานง่ายดีอย่างเงี้ย ไม่พวกกันเหรอฆ่าเองเหรอ หรือว่าด้วยกัน ไฟไม่สนใจกูเลยเว้ย ไฟใหญ่ปะ ไฟใหญ่ปะไฟใหญ่ปะ โอ้โหเรียบร้อยแตก
อ๋อแอดสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมแทกบอสให้นะขอให้คนละ10ตัวด้วยเพื่อนกันนะเด้ฆ่าเองเหรอ
เออ
เรียบร้อยไอ้หนุ่มไปหาที่ฟาร์มใหม่หนุ่มอยากได้บอสไปหาที่อื่นน้อง อยู่ที่ตายนะ
เอา แล้วผมอ่ะ
ไม่ไปถึงคนที่แพ้ไปดิ เองกันเอง
เอาคนที่แพ้ใช่ไหมบอกเขาสิ
เอาไปคนละ10ตัวอีกคนนึง
คนละ10ตัวดิไปดิไปของฟาร์มใหม่ดิน้อง
ก็ดิพี่อื่นดิน้องเอ็ม ไม่อยากตายไปที่อื่นดิน้องเองตายนะอยู่นี่เขายิงเองนะเขามาเลี้ยงเองไว้นะ เองจะบอสไหมจะบอสไปที่อื่นน้องเพราะเดี๋ยวพี่เสกเพิ่มถ้าเองโดนเขาฆ่าเองโดนเขาแย่งบอสนะ
เออไปดิ ว่าไงนะเฮีย
ไม่เดี๋ยวผมจะเสกให้ไอ้หนุ่มนี่10ตัวแต่ถ้ามันโดนแย่งบอสผมไม่รับผิดชอบนะ
ผมขอฟาร์มหมดนะน่ะ
เออฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลย เดี๋ยวพี่ยืมมาเนี่ยพี่ยืม
เองหาที่เลยหาที่ดีๆนะถ้าเองตายพี่ไม่เกี่ยวนะถือว่าเขาฆ่าเองนะ
นั่นแหละพี่กันไว้กันนะกันไว้กันไว้
เฮ้ยคุณตีกันเองเลยผมไม่เกี่ยวผมมาเสกเฉยๆ ไม่แอบยิงมันวะไม่แอบยิงมันน้อง แอบฆ่ามันมึงได้ของทั้งหมดเลยนะเว้ย มึงอิ่มนะมึงฆ่ามันเนี่ยมึง
ของไม่มีพี่ของไม่มี
ลงทุนหน่อยนะนี่ ไม่บนนี้อ่ะนี่ขอได้ปืนขอได้ปืนได้ปะได้ปะได้ปะ
เดี๋ยว
เร็วๆได้ปะ ได้ปะ ทำไม่ได้ก็
พี่ได้หัว
โอ้ไม่ต้องฟาร์มเถอะดีฟาร์มเถอะรีบฟาร์มเถอะเดี๋ยวตายเอา
พี่ขอยืมปืนหน่อยขอยืมปืนหน่อย
ไม่ได้
โอ้ยจังเลยอ่ะ
น้องพี่ไม่จะฟ้องเราเมื่อกี้มันแอบฆ่ามันจะฆ่าเองเว้ยมันบอกว่าขอยืมปืนหน่อยขอยืมปืนหน่อยเว้ยมันบอกพี่ไปแก
ว่าไง
ว่าไงครับเฮีย
มันขอยืมปืนพี่มันจะฆ่าเองเว้ยน้องแต่พี่บอกให้ไม่ได้เพราะปืนนี้มัน damage 600ไง
โอ้ไม่เอาปืนยิงผมเลยเหรอเกินไปเปล่า
เออเองก็รีบฆ่าพอไปฆ่ามันดิเมื่อกี้มันบอกเลยว่าขอยืมปืนไปฆ่าไม่เชื่อเราดูคลิปเลยอันนี้ไม่ได้มายุมันอะไรนะมันจะฆ่าเองจริง ถ้าเองฟาร์มช้ามันฆ่าเองแน่แค่นั้น
แล้วกูเอาแม่งจริง
เออไปเอาไปก่อนเลยนะถ้าเองเอาตอนเนี้ยเองก็ได้บอสสองชุดอะ20ตัว คนเดียวอะอิ่มๆอะ แต่พี่ว่า
ขอยืมปืนหน่อย
เองรีบฟาร์มก่อนเพราะว่าให้มันฟาร์มบอสให้ไงเสียเวลามันไง เราได้ก็ได้ไงจริงป่ะ
โอเคโอเค
เออ <laughs> โคตรเหี้ยไอสัตว์กูดิ มีแต่คนตาย เฮ้ยเฮ้ยเอาบอสป่ะเอาบอสป่ะ
สวัสดีครับ
เอาบอสไหมเอาบอสไหม ในเมืองมีคนไหมในเมืองมีคนไหมในเมืองมีคนไหม ในเมืองมีคนไหม
มีผมวิ่งหนีอยู่เนี่ย
เอา เราไม่สู้ ไม่สู้อ่ะอันท้าบอสตรงนี้ป่ะ
โอ้สู้อะไรกี่คนดูด้วยเฮ้ย ค้า ใครเนี่ย
รอดูพี่มีงานเดี๋ยวยิงช่วยพี่ด้วย
อย่ายิงผม
อ้าว ยิงแล้วไหนอะจะยิงผม
อยู่ข้างบนผมดิดอยู่
ยิง บนไหนอ่ะ ไหนวะ เฮ้ย น้องชาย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 
แบ่งกันคนละ10ตัวนะผมให้20ตัวนะคุณสองคนสองคนอ่ะ
อุ้ยอันนี้ใครเนี่ยพี่ยิวเหรอ
คุณสองคนแบ่งกันคนละ10ตัวนะ
นะครับอันนี้พี่ยิวกันเหรอ
มาอันนี้มาสองมาสองหรือมาสามเนี่ย
มาสอง
ถ้ามาสามจะเสีย3ตัวเราไม่โกหกไง
เอ้ยทำไมจะบอเจ็ดจังวะพี่
ที่ถ้าบอกว่ามาสามผมให้30ตัวเนี่ยคุณบอกมาสองผมเลยไม่ให้ไม่เพิ่มเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ผมมาสองมันช่วยน้องเขาเฉยๆน้องเขาโดน
ขอบคุณครับ
โอ้โหคนดีจัดแล้วคนดีคนดีเอานี่ไปเลยเนี่ยคนดีเนี่ยเอานี่ไปเนี่ยเนี่ย
ดัก โอ้ย
เฮ้ยแยกกันทำไมอ่ะ
เอาไอ้หนุ่ม
ขอพี่
ตายนะ
เอามึงฆ่าน้องมึงเนี่ยเอามึงก็ฆ่าน้องมึงได้ไหมเนี่ย น้องมึงขโมยของอ่ะ
มาพี่มาพี่มา
ได้ปืนนะเมื่อกี้มีคนเปิดได้500อ่ะ
ใช่เหรอ
สไลด์500สีม่วงอ่ะ
ขอสักกล่องหนึ่งพี่
ไม่เชื่อเราดูคลิปเลย
ขอสักกล่องเดี๋ยวพี่ผมเพิ่งกลับมาเล่น
เฮ้ยพี่ให้ได้คนเดียวน้องให้ได้คนดีไงไอ้นี่มันคนดีไง
เออไอ้หนุ่ม
ผมเพิ่งกลับมาเล่นจริงๆนะพี่
นักแม่งไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
โอ้โห
ผมเพิ่งกลับมาเล่นจริงๆไม่มีของเลย
เสียงดังฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องชิบหายแม่ง ปะน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ เฮ้ยคนนี้ไม่เคยเจอ แกช่วยมันดีกว่า <laughs> มันงงไหม มันงงเดี๋ยวก็ต้องทำใจฟาร์ม เอาอยากตายเหรอ
อุ้ยอย่าอย่าอย่าโทษครับโทษครับ
อย่า บอสมาให้ไปฟันกูไอ้สัตว์แล้วฟันไม่หยุดมึงลองเช็คว่าถึกไม่ถึกก็คือถ้าไม่ถึกกะเอาตายอ่ะไอ้หนุ่มเมื่อกี้ เหลี่ยมกูเจอเยอะคนแบบนี้นี่เยอะจัด อันนี้ได้ไปแล้วตอนนี้น่าจะได้ทุกคนแล้วนะครับทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าอันนี้ได้ไปแล้วโอเค ได้ครบเครื่องเรื่องกระบวน เมืองนี้ไม่เคยได้นี่หว่า ตกใจ อยากตายเฮ้ย เจ้าเหรอ แป้งเจ้าเหรอ ว่าจะมาแจกบอสแม่งยิงกันเฉยเลย แม่ง ไม่ต้องเอาละบอสอะ
อ้าว
แม่งนักเลงที่หายเลย
โอ้พี่ยิวขอโทษพี่กลับมาก่อน
เนี่ยกูใจดีอยู่แล้วกูไม่ใจอ่อนกูไม่ใจร้ายขนาดนั้นไอ้เฮียมันก็สู้สุดเลยนะ จริงๆผมว่าถามว่ามันแรงไหมแต่มันแรงแต่มัน ปืนน่าจะ work กว่าแต่ถ้าตีเซตเล็กได้อยู่แต่เซตใหญ่ผมว่ามันไม่ได้แต่ถ้าไปแบบว่า war ในเซิร์ฟอะซับมันได้อยู่เว้ยพอเมื่อกี้ไล่ฟันไปเนี่ยมันก็เจ็บเลยเว้ยแต่ถ้าผมเอาสุดอะผมว่ามันตายอยู่แต่เมื่อกี้ คือ ผมคิดว่ามันจะตายเร็วกว่านี้เพราะเห็นมันฟันท่ามันจะฟันรัวนะเว้ยแต่คือพอไปเอามามันก็ไม่แรงเวอร์ขนาดนั้นนะครับทุกคนเพราะคิดว่าไปทางอื่นน่าจะ work กว่านะครับทุกคนโอเคก่อนจากนะผมว่าเซิร์ฟนี้จะหมดแล้วแหละที่มาทีหลังผมว่าตอนนี้ต้องหน่อย พอละเพิ่งมา AFK อยู่ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมไปปิดท้ายนะครับกล่องมันเหลือจะแจกสัก5 4 5กล่องดีกว่านะครับทุกคนซึ่งผมว่าผมจะไป อีกเซิร์ฟนึงพอละนะครับหวังว่าอย่าเข้าไปพรีเมียมอ่ะแต่พรีเมียมมันฟาร์มสบายอยู่แล้วผมชอบแบบว่าความท้าทายคนขยันแบบมีความเสี่ยง จริงๆไอ้พวกนี้มันเลือกไม่ได้หรอกว่ามันจะเข้าเซิร์ฟพรีเมียมหรือไม่พรีเมียมไม่ใช่พรีเมียมดิยิงกันตายหรือไม่ยิงกันตายเซิร์ฟมันเต็มนะครับ คือกล่องเพิ่งมาใหม่คนฟาร์มกันเดือดมากนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ท้ายนะครับไปแล้วกัน ไปแจกกันที่เซิร์ฟที่ผมยังไม่ได้ไปก็คือเซิร์ฟ4แล้วกันนะครับเซิร์ฟ4ล่างสุดเพราะคนแบบว่าล่างท้าย ก็เดี๋ยวถ้าใครถูกใจผมดูนะว่าถ้าใครแบบว่าดูแบบว่าขยันขยันไม่มีของเลยให้กล่องไปก่อนเลยแล้วก็เสกบอสเพิ่มแต่ถ้าที่เหลือก็ให้บอสหมดเลยโอเคปิดท้ายนะครับก่อนจากกันไปก็คลิปนี้คือเดี๋ยวถ้าผมแจกครบทุกคนเนี่ยผมปิดคลิปเลยนะเพราะว่าถือว่าพูดปิดคลิปล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ มา ดูสิ คน11คนสุดท้าย จะมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวผมอยู่ๆแจกแล้วกันถ้าผมคุยเดี๋ยวยาวนะครับเดี๋ยวเพลินถ้าไปแกล้งมันล้อหลอกมันล่องหนมาโดนมันยิงอะไรอีกสารพัดอีก โอ้โหเยอะจัดอันนี้พ่อค้าวีรุ่นนี้ อันนี้ถือว่าให้คนที่อุดหนุนเซิร์ฟหน่อยแล้วกันนะทำดีได้ดีอ่ะ งงอ่ะ เฮ้ยนี่งง <laughs> ไม่มีเซ็ตไอ้งง
แอดครับผมขออีกหน่อยได้ปะ
ให้ผมให้บอสคุณเป็นพ่อค้าคุณเอาอะไรอีกแกคุณรวยแล้วอ่ะ
ขออีกได้ไหมนะพี่
เอาบอสให้ผมให้บอสคุณได้อ่ะ
พี่ให้ตรงนี้ได้ปะผมไม่เอามีดมาเอาเสกตรงนี้เลยพี่เสกตรงนี้เลย
ให้ตรงไหน
พี่ฟุก
ฟุก <laughs> ไอ้ฟุก
เสกตรงนี้เลยพี่
ฟุกรับยอดฟุกรับยอด
พี่ไปเสกให้พี่ผมด้วยได้ปะ
ให้ทุกคนอยู่แล้ว เอาเสร็จเลยว่ะถ้าเดี๋ยว มันจะคุยมันจะยาวเพราะคลิปคนนี้มันยาวนะครับเราเปิดกล่องกว่าจะอะไรเสร็จนะครับนี่เป็นคนนี้ตัวละครยังกากอยู่เลยให้สักหน่อยกันนะ ให้ไม่เอาไม่ต้องเอาไอ้เหี้ย ไปรีบแจกรีบแจกเพราะว่าเดี๋ยวยาวนะครับ แม่งเอ้ย อ่ะเสกบอสก่อนไม่รู้ไม่มีคนอยู่เมืองนี้2คนเหรอทำไมถึงไม่กล้าออกมา <laughs> แกล้งเราขนมันว่าจะไม่แกล้งกันนะสุดท้ายต้องแกล้งครับ คนชอบแกล้งจริงกู อันนี้บอลบทเราสเต็กให้อีกในพังคนเดียวถือว่าชอบนะ
โอ้ตกใจหมด แอด
<laughs> อันนี้ถือว่าฟาร์มสงบสุขก็ให้ไปเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วก็ฟาร์มนะครับ คนนี้ไม่อยู่อ่ะ เราจะให้คนขยันอันนี้คนหลับตื่นมาได้ของก็มีอยู่จริงอ่ะ ไม่ได้บอสได้ของมาแล้วกัน เปิดซิงชื่อโดนใจกูว่ะโหครบเซตเลย โหตัวละครไม่มีเลยคนนี้น่าสงสารเอาของไป ถือว่าตัวละครไม่มีเลยสงสารขอได้ตัวละครนะน้องฟาร์มของได้ตัวละคร
ผมครับผมครับพี่ผมครับ
คนนี้ได้เป็นเพื่อนคนเมื่อกี้ป่ะ น่าจะเพื่อนคนนี้ <laughs> กันกระนิดเลยอ่ะกันกระนิดเลย <laughs> กันกระนิดเลย อันนี้ชื่อว่าอะไรบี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 โอเคบ๊อบบี้อีก2คนสุดท้ายผมพอนะ อันนี้เราบอสอ่ะ เหมือนรู้อะว่ามีคนตามมา มันเหมือนรู้ไอ้คนเนี้ยรู้จัดแสนรู้นะมึง มาด้วยกันเอาไปอีกตัวหนึ่ง อ่ะ แม่งรู้ยังรู้งานรู้งานพวกนี้รู้งานโอเคน่าจะครบทุกคนแล้วนะครับ
แต่ก็กลัวเฮ้ย
สำหรับวันนี้โอ้คนสุดท้ายอ่ะสุดท้ายปิดท้ายอ่ะกล่องเฮ้ยเลย
เลยไหน
กลับหลังมาดิ
เว้ยยาวดี อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
ไปแล้วทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับบอกเลยว่าปิดคลิปแล้วทุกคนเจอคลิปหน้าขอบคุณครับลิงก์กลุ่มไอวันซีรีเทิร์นใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ